ครับ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าสาม นะครับ โจทย์ให้ เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมดังรูป ถ้ามุม เอ บี ซี คือ สามสิบ องศา มุม บี เอ ซี คือมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา เอ ดี และ เอ อี แบ่งมุม A บี เอ ซี ออกเป็น สาม ส่วนเท่าๆกัน แล้ว อี ซี ส่วน บี ซี มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค พี่แบงค์ค่อยๆเอาข้อมูลไปใส่นะ อย่างแรกโจทย์บอกว่ามุม เอ บี ซี คือ สามสิบ องศา แปลว่ามุมนี้คือ สามสิบ องศา ถัดมามุม บี เอ ซี คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมนี้ทั้งอันเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต่โจทย์บอกว่า เอ ดี และ เอ อี แบ่งมุมนี้ออกเป็น สาม ส่วนเท่าๆกัน ตัวนี้ต้องเท่ากับตัวนี้ต้องเท่ากับตัวนี้ ถ้าแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วนเท่าๆกัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า หาร สาม ก็แปลว่ามุมละ สี่สิบห้า ป่ะครับ จริงไหม โอเคนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้น เขาถามหาว่าอัตราส่วน อี ซี งั้นพี่แบงค์ให้ อี ซี ตัวนี้คือ x ละกัน แล้วก็ บี ซี บี ซี คือ y อยากรู้ว่าอัตราส่วนรูปนี้จะเป็นอัตราส่วนของด้าน สอง ด้านนี้จะเป็นเท่าไหร่ สรุปโจทย์ถามหา x ส่วน y นะ โอเค ทีนี้พี่แบงค์มองว่า x เนี่ยมันอยู่บนสามเหลี่ยมรูปไหน ลองเอามาวาดรูปใหม่ดูก่อน x มันอยู่บนสามเหลี่ยมรูปนี้ ตรงนี้คือ x ตรงนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มีข้อมูลใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ x ได้เกี่ยวกับสามเหลี่ยมรูปนี้ได้บ้างไหมครับ มีตรงไหนได้บ้าง เรารู้ว่าสองมุมนี้รวมกันคือ เก้าสิบ จริงไหม แต่ตรงนี้คือ สามสิบ แปลว่ามุมนี้คือเท่าไหร่อะครับ มันก็คือมุมที่เหลือถูกปะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามันคือ เก้าสิบ แล้วก็อีกอันนึงคือ สามสิบ รวมกันสองอันนี้ไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ แปลว่ามุมที่เหลืออันนี้คือ หกสิบ นั่นหมายความว่ามุมข้างๆด้านนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมครับ แปลว่าพี่แบงค์บอกได้ว่าตัวนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะ โอเค ถัดมา พี่แบงค์มาดูข้อมูลเกี่ยวกับมุมเกี่ยวกับด้าน y บ้าง ด้าน y พี่แบงค์ทำไงได้บ้าง ถ้าเขียนรูปออกมา มันจะเป็นรูปประมาณอย่างนี้ B C A ตัวนี้คือ y มุมที่เรารู้อยู่คือมุม ตัวนี้คือ สามสิบ ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สังเกตได้ไหมครับว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีอะไรที่สัมพันธ์กันอยู่ อย่างหนึ่ง มีด้าน เอ ซี ที่มันเป็นด้านเดียวกันอยู่จริงไหมครับ ถูกไหมงั้นถ้าพี่แบงค์กำหนดให้ด้านนี้คือ Z แล้วกันของทั้งคู่ ทีนี้พอเห็นสามเหลี่ยมที่มันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากอะ สิ่งแรกที่พี่แบงค์จะต้องนึกถึง ก็คือพวกกฎของไซน์กฎของคอสถูกปะโอเคพี่แบงค์ดึงรูปนี้ลงมาอยู่ข้างล่างนะ ทุบ โอเคอ่ะมาทำกัน ทีนี้พี่แบงค์จะนึกถึงกฎของไซน์กฎของคอสอันนี้ยังไงดี อันนี้ B มันของรูปเมื่อกี้โอเค ทีนี้ตัวนี้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นคู่กัน อันนี้คู่กับอันนี้แล้วก็อันนี้คู่กับอันนี้เป็นด้านตรงข้ามพอดีเลยนี่ จากกฎของไซน์เรามาทบทวนกฎของไซน์หน่อย กฎของไซน์ว่าไว้ว่าถ้ามีมุม A มุม B โอเคเอาใหม่ มุม A ไว้ด้านล่างนะมุม A มุม B มุม C จริงๆมันสลับกันได้แหละ แล้วตรงนี้เป็นด้าน A เล็ก B เล็ก C เล็ก กฎของไซน์บอกไว้ว่า x เอ่อ A ส่วน sin A มีค่าเท่ากับ B ส่วน sin B แล้วก็มีค่าเท่ากับ C ส่วน sin C จริงไหม อันนี้คือกฎพื้นฐานของกฎของไซน์ ดังนั้น จากรูปที่พี่แบงค์มีอยู่ พี่แบงค์ก็บอกว่า x ส่วน sin สี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ z ส่วน sin หนึ่งร้อยยี่สิบป่ะครับ ด้าน C พี่แบงค์ไม่สนใจเลยนะด้านที่ตรงข้ามกับมุม C โอเคไหม เก็บเป็นสมการที่หนึ่งก่อน แล้วแล้วคราวนี้ พี่แบงค์ก็ไปเอารูปนี้มาใช้บ้าง ปึ๊บ เลื่อนมาปั๊บ จากสิ่งที่เห็นอยู่ พี่แบงค์บอกได้ว่า มีกี้ตรงนี้เป็น B อยู่นะ แล้วก็ข้างล่างนี้คือเท่าไหร่อยู่นะคือ y จากสิ่งที่เห็นเห็นอยู่พี่แบงค์บอกได้ว่า y ส่วนร้อยส่วน sin หนึ่งร้อยสามสิบห้า มีค่าเท่ากับ z ส่วน sin เท่าไหร่ครับ ส่วน sin สามสิบถูกไหม เป็นสมการที่สอง สังเกตได้ว่าทั้งสองสมการเนี่ยมันมี z เป็นตัวเชื่อมกันอยู่ไหม งั้นถ้าพี่แบงค์หา z มาแล้วเดี๋ยวเอามันมาเท่ากัน จากสมการที่หนึ่ง z มีค่าเท่ากับ x ส่วน sin สี่สิบห้า คูณ sin หนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหม แล้วจากสมการที่สอง y ส่วน sin หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณอยู่กับ sin สามสิบ มีค่าเท่ากับ z ถ้าพี่แบงค์จับทั้งสองสมการนี้ เอามันมาเท่ากัน จับสมการที่หนึ่งเท่ากับสมการที่สอง จะได้ว่าจะได้ว่าใช้สีอะไรดีอ่านี้ละกัน x ส่วน sin สี่สิบห้า คูณกับ sin หนึ่งร้อยยี่สิบ มีค่าเท่ากับ y ส่วน sin หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณกับ sin สามสิบ โอเคแทนค่าละ x ส่วน sin สี่สิบห้า sin สี่สิบห้าคือ รูทสองส่วนสอง sin หนึ่งร้อยยี่สิบถ้าเรายุบมุมมามันคือ sin หกสิบถูกป่ะครับ มันคือ sin หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบยุบมุมมามันก็ได้ sin หกสิบเป็นมุมบวก sin หกสิบก็คือรูทสามส่วนสอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันคือ y ส่วน sin หนึ่งร้อยสามสิบห้า sin หนึ่งร้อยสามสิบห้าก็คือรูทสองส่วนสอง คูณอยู่กับ sin สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง พี่แบงค์เริ่มตัดเลขเลยนะ รูทสองส่วนรูทส่วนสองตัดกันทิ้ง โอเคไหมครับ แล้วสองก็มาตัดกับสองตัวนี้ทิ้ง ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่พี่แบงค์เหลืออยู่ก็คือรูท สาม x มีค่าเท่ากับ y เดียว แต่โจทย์ถามหา โจทย์ถามหา x ส่วน y นี่ งั้นทำไงดีล่ะ เรารู้ว่ารูท สาม x มีค่าเท่ากับ y งั้นพี่แบงค์เอา รูท สาม x มาแทนค่า y ได้ไหม แทนค่าแบบนี้เลย ดังนั้นพี่แบงค์เอา x ตัด x ทิ้ง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม ดังนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งส่วนรูทสามก็คือช้อยหนึ่งครับ ทีนี้บางคนไม่ถนัดแบบที่พี่แบงค์ทำเมื่อกี้ ก็อาจจะย้ายข้างก็ได้ให้มันกลายเป็น x ส่วน y ย้าย y ลงมาหาร ฝั่งนี้เหลือหนึ่ง แล้วก็ย้ายรูทสามไปหารอีกข้างหนึ่งเห็นไหม ก็ได้หนึ่งส่วนรูทสามเหมือนกัน ไม่ต้องไปแทนค่า โอเคนะครับ